ถ้าขนาดนี้ถอดเลยแขน
แน่นอน
ทนไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ปะ ไปชวนดิ
อยู่กูยังไม่เข้าเลย
แป๊บนึงใส่
กูมี
สวัสดีกันด้วยนะครับกับเข้าสู่ดับเบิลยูคืออยู่กับผมบัจจุกบู
วันนี้เขาเข้าแถว
รู้
รู้แล้ว
โอเค
เข้าแล้วแม่
ตอนไหนกี่โมง
ถึงแม่
ฮะกี่โมง
หนุกไหม
โอ้โห
ไอ้กายเข้าแคนอ่ะ
ออกเว้ยแหลกกระดอ คุยไม่ทันกดเฮียเลย
ยิงระเบิดแล้วขนาดนั้น
เฮ้ยเฮ้ยทีก่อน
กระจายแล้ว
โอเคมาต่อกันเลย
สั่งนะนี่
รู้สึก part นี้เป็น part ที่หกแล้วนะครับผม
มาเล่นกันสองคน
มาเล่นทีม
ไม่ต้อง
เล่นทีม
เอาเล่นเดียวๆเลยเลย
ทีม
ไหนวะ ตะตั้ม
ครับ
ตะตั้ม
ตำตึกโบ๊ะอะ
มึงด่ามึง
ผู้หญิงกูไม่ได้ตังค์
ทีมแล้วมาเลย
นี่ดูนี่ใส่ชุดใส่ชุดอย่างเท่อะ นี่เดฟเดฟเดฟ
มี ถ้ามีเดฟรักฟิต
ไปยึดไปยึดกุญแจไว้ก่อน ไม่ได้เอาที่ชาร์จแบตมาด้วยเนี่ยกูลืมเลย
ว่าจะเอาโทรแบงค์มาด้วยแม่งลืม
ใช้แบบไม่ยากอ่ะ ใช้แบบ โง่
ตัวเอง
ลูกหมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาก
มึงเหี้ย
เหี้ย
ไปมือไอ้อ้วน
นี่
สามที
นี่ เจ็ดวิ
ช่วยอยู่ไหน
จับเวลา
มีชีวิต
เห็น เห็นทำอะไรล่ะ
มาดิ
ไม่ไหว
กูยังไม่
ไอ้บ้านยังไม่มายัง
มันมา
ได้แล้วได้แล้วได้
โอ้ย
บอกว่านี้ใครที่ไปดู กูเนี่ย
เยอะ
ไอ้โดนเด็กเอาจังไล่ ไล่
มันไล่ทำไมอ่ะ ไล่มา
คุย
มันไม่ถูกกันมั้ง ใช่ไหม
ก็ไม่ปาขวดใส่พวกกู แล้วตอนแรกอะมันอยู่บักคันไม่ใช่เป็น ตอนแรกมันมาสองคนแล้วมันตามโดนตามพวกมา
มายังมึงอ่ะ
แล้วมันยังแล้วแล้วก็ปาขวดใส่พวกกู
เออกดไปเรื่อยๆถ้ามันขึ้นมา
กดหลายรอบพี่เกียกดทีเดียว
เรียกไอ้ไอ้น้องห้องหนึ่งนะโอเค ไอ้ของรวมอ่ะ ไอ้เต็มเด็กหลังไรอ่ะ โดนลุมต่อยอ่ะ
มา มา
ไอ้สิบลุมต่อยคนเดียวพี่
อาหาอะไรกูเห็นมึง
ดูได้ไหม
ไม่ได้วิ่งวิ่งโดนแตนต่อยไอ้เหี้ย
นี่เลย ดูอยู่ตรงกว้าง
เออ
กูของห้อง เห็นมาเลย มีอะไรเลย
เออดู
โอ้ยเหี้ยดูที่ลอยเลย
อ่าเลย
มึงบอกมึงบอกให้โอ
อ้าวกดน้ำเหี้ยเลยอ่ะ
เออ รถ
การเป็นหัวไป
รถหายผักเลย แรงที่ผาย
ดูก่อน แรงว่ามึงมีในตามหัว
นี่ไงลองดูลูกใครกินเนี่ย
กูเนี่ย
มึงใครกระเป๋าวะ
กู
โอ้สีเหลือง
เอาว่ะเอาเป๋าวะ
สีแดงเว้ย
เอาเป๋าวะ
กูแมวมา
มึงมาคอยโอ๊ตป่ะเนี่ย
เออ
โอ๊ย
ไออาร์
เฮ้ยกดดิมึงอ่ะตา
กูซื้อบัตรอยู่
กดดิไม่ต้องซื้อหรอก
ไปซื้อกูจะเล่นได้
เล่นได้
กี่เกมกี่
สิบ เล่นสองเอ็มแม่งเลย
เล่นหมด
เล่นเหี้ย ลิฟโอ้โห
กวางกลาง
โอ้โห
ห่วย
ขอก่อนห้าเอ็ม
นี่อย่าหัวร้อนดิจ๊ะ
การอะไรอ่ะตอนมาพิเศษวะการ
มาเลย
แน่เหรอ เออ เล่นอ่ะ
มึงไม่ต้องซื้อ
หนังก็ระดับ
เออ
อืมชีวิตเขาอ่ะยุ่งอะไร
ในการต้องลงแล้ว ไม่ทำเหี้ยเนี่ยมันบ้า
ทำไมกัน ซื้อซื้ออะไร โว้ย
ดูด
<laughs> มึงตายดูมึงตายหน่อย
บ้านนี้แหลกๆนะคุณผู้ชม
ไอ้เหี้ย ตังกู แปดเอ็มอ่ะ โอ้ยโกดีโกงเลยไอ้สัตว์ อะไรอีกอ่ะ
เครื่องบินไง
โอ้ยโคตรโอ้ โอ้ยเหี้ยเนี่ย
ซื้อซื้อการซื้อออกมาซื้อ
ไม่ต้องหรอก กูโคตรกากเลย
ช่วยดิตะ
กูถอย
เน็ตมันมาเลย กูไม่มา
ดูด
ไอ้แม่งเหมือนมึงเลยเว้ยร้อยสิบสี
ป่วยการเนี่ย
แม่งมีดูดกันทุกคนเลย
จน จน ไหนไหนดูดไหนดูด
เนี่ย
ลองมาขอกุญแจมายังอ่ะ
อ๋อ
กูมี
เออกูอาจารย์อะไรเมื่อกี้
กำลัง อยากที่จะเห็น
เมื่อแล้วสับวันนี้ไม่ต้องฝากพอ
เอามือแป๊บ
กูอยากฝากกันดิกูกลัว
กลัวเหี้ยวันนี้เขาต่อยกันตาย
แหละ
ในปีที่แล้วอ่ะ
เราเห็นมันมาแต่มันไม่ต้องออกไป
เครื่องบินอีกแล้ว
แม่งมากันยังไงวะ
นะลูกเสือ
อืม อ่านทางค่ายไว้
รู้ดูดกูด้วย
ไม่ได้
ไม่มีใครมาเชิญเลย
อืม
เอาสมัครทีเดียว
ดูแป๊บ
เดี๋ยวกูจะดูมึงแล้วเนี่ย มึงอยู่บ้านไหนมึง
สโตนบริก
นี่
โตเลย
หัวเครื่องบินไม่ด้วยเหรอคนนี้
ดีอ่ะ
ตัวเครื่องบินมีสปริง
ต้องหกคน
เฮ้ยดูดตกดินจมจมเลยแบบ
กดดูดอ่ะ เท่าไหร่สี่สิบเอ็ดล้าน
เดี๋ยวจะมีคลิปออกมานะว่ามันคืออะไรกันการแข่งขันที่เดิมพันด้วยชีวิต
ทำไม เล่นเลย
อยู่ก็ไม่ผ่าน
อะไรอ่ะไม่
โอ้ย
ข้าว
โอเคนะครับก่อนที่จะยาวเกินไปก็ขอจบคลิปนะครับโอเคบ๊ายบายจ้า
เหลือไปกูด้วย